กรี๊ดญาญ่านุ่งวันพีซโชว์แซ่บพี่แบรี่เห็นแล้วคอมเมนต์ก่อนใคร นางเอกซุปตาญาญ่าอุรัสยา ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะพะงัน โดยแม่ปลาได้เผยภาพสุดน่ารัก พร้อมแคปชั่นระบุว่า ถึงเกาะพะงันแล้วตื่นเต้นกันแต่เช้า เริ่มด้วยเฮนรี่ลืมพาสปอร์ต โชคดีที่มาสนามบินเร็ว เพราะทุกคนอยากมากินข้าวต้มมัดกับข้าวต้มบักกุเตของบางกอกแอร์แต่เช้า เลยมีเวลาให้พี่แมสเว้นมอไซค์เอาพาสปอร์ตน้องมาส่ง แฮชแท็กอุรัสยา แฮชแท็ก family trip แฮชแท็กคุณสามีบอกเดี๋ยวตามมา แน่นอนว่าไปเที่ยวทะเลทั้งทีสาวยาย่าก็ได้หย่อนภาพแซ่บๆในชุดว่ายน้ำวันพีซแต่ไม่วายหวานใจพระเอกแบรี่ ณเดชน์คุกิมิยะ ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวว่า แอดกุกิมิยะมองเขาแหละ และงานนี้แม่ปลาเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับขำๆว่ามองเขาอยู่ และสาวยาย่าก็ได้ตอบตอบกลับเช่นกันว่า มองแม่ค่ะ แต่งานนี้หนุ่มณเดชน์ก็โดนแซว เพราะพ่อเล่นแท็กชื่อไอจีตัวเอง แทนที่จะแท็กไอจีญาญ่าซะงั้น เลยโดนชาวด้อม เอ็ม วาย แซวยับเช่น แอดกุกิมิยัสแท็กตัวเองทำไม แอดกุกิมิยัสใจเย็นไหมยมกค่ะ แอดกุกิมิยัสสงสัยรีบ แอดกุกิมิยัสรีบแหละดูออกรีบตามไปเลย แอดกุกิมิยัสตามไปเที่ยวด้วยกันค่ะ แหม พี่แบรี่อยากจะพิมพ์คำว่าห่วงตัวเท่าบ้าน บอกให้โลกรู้หรือเปล่าคะเนี่ย